3คำนี้ถ้าคุณใช้ในชีวิตคู่นะคะชีวิตของคุณจะยิ่งอยู่ยิ่งรักกันอย่างแน่นอนนะคะคำแรกนั่นก็คือนะคะ คำขอบคุณนั่นเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าพออยู่กันไปนานๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าการทำอะไรให้กันเนี่ยมันเป็นหน้าที่นะคะมันเป็นเรื่องปกติเลยหลงลืมคำว่าขอบคุณนะคะแต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยใช้มันบ่อยๆใช้มันจนชินนะคะคุณจะรู้สึกว่าคู่ของคุณเนี่ยพอเขาได้ยินคำนั้นนะเขาจะรู้สึกว่า เขาดีใจที่เขาทำให้คุณและรู้สึกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเขาแต่เขารู้สึกพิเศษที่ได้ทำให้คุณเขาก็อยากจะทำให้คุณเพิ่มขึ้นนะคะ มันเป็นพลังแห่งคำขอบคุณนะคะเพราะเพื่อนๆเชื่อไหมว่าโลกใบนี้ของเราเนี่ยปกครองด้วยกฎแรงดึงดูดนะคะเคยได้ยินคำกล่าวนี้ไหมว่า ยิ่งขอบคุณก็ยิ่งได้รับและนี่แหละมันคือพลังแห่งการขอบคุณลองไปขอบคุณดูนะคะ คำที่สองนั่นก็คือ ขอโทษ เพราะว่าคำขอโทษเนี่ยนะคะส่วนมากแล้วนะคะยิ่งถ้าเกิดเป็นคนที่อยู่นานๆเนี่ยนะคะจะบอกว่าคนเธอผิดเธอต้องขอโทษนะคะฉันไม่ผิดฉันไม่ขอโทษถ้าฉันขอโทษฉันจะเสียศักดิ์ศรีหรืออะไรก็ช่างอีโก้หรืออัตตาที่คุณมีให้แก่กันนะคะถ้าเกิดยิ่งปากหนักยิ่งไม่ยอมขอโทษเนี่ยยิ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจาก เรื่องปัญหาเล็กๆกลายเป็นปัญหาเรื่องใหญ่ได้นะคะเพราะฉะนั้นการขอโทษกันเนี่ยไม่เกี่ยวว่าใครจะผิดหรือไม่ผิดนะคะแต่เมื่อคุณกล้าที่จะขอโทษกล้าที่จะบอกว่าคุณผิดเองเนี่ยนะคะเท่ากับคุณเป็นคนที่ชนะนะคะชนะอะไรนะคะชนะใจคู่ของคุณนะคะเพราะเมื่อครั้งต่อไปเขาจะรู้สึกเกรงใจคุณเขาจะไม่อยาก ทำให้คุณเนี่ยต้องเสียใจแล้วก็ต้องพูดขอโทษแม้ว่าคุณจะไม่ได้ผิดอีกแล้วนะคะก็จะเกิดการเกรงใจกันเกิดขึ้นนะคะและถ้าเกิดคุณทำได้แบบนี้นะคะ คุณไม่มีอีโก้ต่อกันคุณกล้าที่จะขอโทษแม้แต่ในตอนที่คุณไม่ผิดนะคะคุณก็จะสามารถ รักกันแล้วก็ยิ่งอยู่ยิ่งรักกันอย่างแน่นอน และก็คำที่3คำสุดท้ายนะคะอาจจะไม่ใช่คำก็ได้มันก็อาจจะเป็นบุคลิกนะคะนั่นก็คือความสุภาพนะคะความสุภาพเนี่ย บางคนอาจจะสุภาพตั้งแต่ตอนที่คบกันใหม่ๆแล้วก็ตอนเริ่มแต่งงานแต่พออยู่กันไปเรื่อยๆนะคะความสุภาพเริ่มไม่มีนะคะเริ่มพูดบางคนพูดจาหยาบคายนะคะไม่ให้เกียรติกันหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับความไม่สุภาพนะคะขอให้คุณคิดข้อนี้ไว้นะคะว่า ยิ่งคุณสุภาพให้เกียรติคนอื่นข้างนอกมากเท่าไหร่นะคะคุณยิ่งกลับมาบ้านเนี่ยคุณต้องให้เกียรติแล้วก็สุภาพ กับคู่ชีวิตของคุณมากเท่านั้นนะคะเพราะมันจะเป็นการส่งเสริมนะคะให้พลังแก่กันนะคะคนที่อยู่ด้วยเขาก็จะมีความสุขและก็อยากอยู่ด้วยกันไม่มีใครอยากอยู่กับคนที่ไม่สุภาพหยาบคายไม่ให้เกียรติเขานะคะมันจะรู้สึกอึดอัด ไม่โอเคหรือเป็นคนที่ไม่สำคัญนั่นเองนะคะยิ่งคุณสุภาพกับคู่ของคุณเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งรักกันเป็นคนสำคัญของกันและกันนะคะและ3สิ่งนี้คือสิ่งที่จะทำให้คุณยิ่งอยู่ยิ่งรักกันลองปรับใช้กันนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ กับเพจสอนหญิงมัดใจสามีของหน่อยนะคะ หรือถ้าเกิดใครชอบก็ฝากแชร์คลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ